มีบางช่วงในชีวิตที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้น แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่อยู่ตรงที่เดิมอีกแล้ว ทั้งที่คุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะย้ายออกมา ไม่มีเหตุการณ์ใหญ่ ไม่มีการตัดสินใจแบบหักดิบ ไม่มีการประกาศเริ่มต้นใหม่ ไม่มีดราม่า ไม่มีจุดพลิกฉับพลันแบบในหนัง แต่จู่ๆคุณจะสังเกตว่าเรื่องที่เคยวนอยู่กับคุณหายไป คนที่เคยเข้ามาซ้ำๆไม่เข้ามาอีก สถานที่บางแห่งที่เคยเป็นพื้นที่หลักของชีวิต กลายเป็นแค่ทางผ่าน ทั้งที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะเดินออกมา คุณไม่ได้หนี คุณไม่ได้ตัด คุณไม่ได้ฝืนเปลี่ยน คุณแค่ไม่ทุกข์พอที่จะอยู่ตรงนั้นต่อเท่านั้นเอง และนั่นแหละคือสัญญาณแรกของการเข้าสู่สนามใหม่ของชีวิต สนามที่ไม่ได้ถูกเปิดด้วยความเจ็บ ไม่ได้ถูกบังคับด้วยวิกฤต ไม่ได้ถูกผลักด้วยความจำเป็น แต่ถูกเปิดด้วยความนิ่งที่มากพอจะไม่ต้องทนกับของเดิมอีก การออกจากสนามเดิมในเวอร์ชั่นของนักรบระดับนี้ จะไม่เกิดจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ แต่จะเกิดจากการที่บางสิ่งในใจของคุณนั้นไม่ยอมทนกับจุดเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่ความดื้อ ไม่ใช่ความอยากเอาชนะ ไม่ใช่ความทะเยอทะยาน แต่มันคือความอิ่มตัวที่เงียบมาก คุณจะไม่รู้สึกเกลียดของเดิม แต่จะไม่อินกับมันอีกแล้ว ของเดิมบางอย่างจะไม่พัง ไม่เลว ไม่ผิด ไม่ทำร้ายคุณแรงเหมือนเมื่อก่อน แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่หายไป คือแรงอยากจะอยู่ตรงนั้นต่อ คุณจะยังทำมันได้ ยังอยู่ตรงนั้นได้ ยังคุยกับคนกลุ่มเดิมได้ ยังใช้ชีวิตแบบเดิมได้ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ขยายฉันอีกแล้ว และนี่คือจุดที่สนามเดิมเริ่มหมดอำนาจกับคุณ โดยที่มันยังดูปกติดีในสายตาของคนอื่น การเปลี่ยนสนามในระดับนี้จะไม่มาพร้อมความวุ่นวาย ถ้าเป็นเมื่อก่อน การเปลี่ยนเส้นทางมักจะมาพร้อมกับการทะเลาะ ความผิดหวัง ความรู้สึกพัง หรือเหตุการณ์ที่บีบให้ต้องไป แต่ในระดับนี้แล้ว การย้ายสนามจะมาในรูปแบบที่ไม่มีใครผิด และไม่มีใครต้องแพ้ มันจะเหมือนคุณค่อยๆไม่ไปที่เดิม คุณค่อยๆไม่ตอบบทสนทนาแบบเดิม คุณค่อยๆไม่สนใจเรื่องแบบเดิม คุณค่อยๆไม่แย้งในจุดที่เคยแย้ง ไม่ใช่เพราะคุณยอม แต่เพราะคุณไม่รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองจากสิ่งนั้นอีกแล้ว ชีวิตจะดึงคุณออกด้วยความบังเอิญชุดเล็กๆที่ต่อกันพอดีเกินไป การถูกพาออกจากสนามเดิมจะไม่มาเป็นเหตุการณ์เดียวใหญ่ๆ แต่จะมาเป็นชุดของความบังเอิญเล็กๆที่ต่อกันโดยไร้เสียง เช่น อยู่ๆ ก็มีเหตุให้ไม่ต้องเจอคนกลุ่มเดิมบ่อยเหมือนก่อน อยู่ๆ งานบางแบบก็เงียบหาย อยู่ๆ คุณก็เลิกอยากพิสูจน์บางเรื่อง อยู่ๆ คุณก็ไม่อยากอธิบายตัวเองกับบางวงอีก ถ้ามองแยกเป็นจุดๆ มันอาจดูธรรมดามาก แต่ถ้ามองในภาพรวม คุณจะเห็นว่าทั้งระบบของชีวิตกำลังขยับตำแหน่งคุณออกจากสนามเดิมทีละนิดจริงๆ จุดสังเกตที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่เสียดายเท่าเดิมกับสิ่งที่เคยเสียดายมาก นี่คือสัญญาณที่คมที่สุดของการเปลี่ยนสนาม เมื่อก่อนแค่คิดจะออกจากบางจุด คุณอาจรู้สึกกลัว เสียดาย ลังเล ผิด หรือรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรไป แต่ตอนนี้คุณอาจยังไม่เห็นคุณค่าของมัน ยังขอบคุณมัน ยังไม่ดูแคลนมัน แต่คุณไม่อยากกลับไปยืนตรงนั้นอีกแล้วจริงๆ ไม่ใช่เพราะเจ็บ แต่เพราะมันเล็กเกินไปสำหรับตำแหน่งที่พลังของคุณนั้นยืนอยู่แล้ว วันที่ 262 เมื่อแรงคุ้มครองไม่ใช่แค่กันภัย แต่เริ่มพาคุณไปสู่สนามใหม่ของชีวิต จากการป้องกันสู่การเปิดทาง จากการรอดสู่การเติบโต เมื่อคุณถูกพาออกจากสนามเดิมอย่างเงียบๆ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะไม่ใช่ความว่างเปล่าอย่างที่หลายคนกลัว แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตนั้นเริ่มวางบางอย่างใหม่ลงมาแทนที่เอง โดยไม่ถามคุณล่วงหน้า สิ่งแรก สิ่งใหม่จะมาในรูปของความธรรมดาที่คุณไม่เคยมองเห็นค่าแบบนี้มาก่อน สิ่งใหม่ในระดับนี้มักไม่มาเป็นโอกาสใหญ่ ไม่มาเป็นความสำเร็จชัดเจน ไม่มาเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ แต่มาในรูปของงานธรรมดาที่คุณทำแล้วไม่ฝืน บทสนทนาธรรมดาที่คุณคุยแล้วไม่ต้องเกรง จังหวะชีวิตธรรมดาที่คุณอยู่แล้วไม่ต้องพิสูจน์อะไร และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ให้พลังคุณมากกว่าสิ่งที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตเสียอีก นี่คือสัญญาณว่าสนามใหม่ไม่ได้ต้องการภาพลักษณ์ แต่ต้องการตำแหน่งพลังของคุณ สิ่งที่สองคุณจะเริ่มเจอคนแบบใหม่ที่ไม่ดึงคุณย้อนกลับไปเป็นตัวตนเก่า หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนชัดมากในสนามใหม่นั่นคือ คุณภาพของคนที่เข้ามา คุณจะเริ่มเจอคนที่ไม่คาดหวังให้คุณนั้นเป็นแบบเดิม ไม่พูดกับคุณจากอดีต ไม่ขุดประวัติเดิมของคุณมาใช้ตัดสิน ไม่ต้องการให้คุณอธิบายว่าคุณเคยเป็นใคร พวกเขาจะคุยกับคุณจากพลังปัจจุบัน ไม่ใช่ภาพจำในอดีต และนั่นจะทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ต้องแบกตัวตนเก่าไปยืนในสนามใหม่อีกต่อไป สิ่งที่3โอกาสใหม่จะไม่เร่ง แต่จะรออยู่แล้วอย่างน่าประหลาดใจ ในสนามเก่านั้น คุณอาจต้องวิ่งหาโอกาส ต้องเร่ง ต้องไขว่คว้า ต้องแย่ง ต้องรีบแสดงศักยภาพ แต่ในสนามใหม่ โอกาสจะมาในลักษณะที่มันแปลกมากคือ มาช้า มานิ่ง และเหมือนมันรอคุณอยู่แล้ว คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ได้ไปตามหาโอกาส แต่คุณแค่เดินไปเจอมันในจังหวะที่ไม่ต้องเร่ง และสิ่งที่ต่างชัดที่สุดคือ คุณไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์คุณค่าเพื่อจะได้มัน สิ่งที่4ความสบายใจจะมาก่อนความมั่นคง และนี่คือสิ่งที่ต่างจากอดีตทั้งหมด เมื่อก่อนคุณอาจต้องแลกความสบายใจเพื่อความมั่นคง เพื่อชื่อเสียง เพื่อความสำเร็จ เพื่อรายได้ เพื่อการยอมรับ แต่ในสนามใหม่ ลำดับจะสลับกันอย่างสิ้นเชิง คุณจะรู้สึกสบายใจก่อน แล้วความมั่นคงจะค่อยๆตามมา โดยที่คุณไม่ต้องเอาความสงบไปแลกอีกต่อไป นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของนักรบระยะนี้ จากการเอาความสงบไปแลกกับความอยู่รอด สู่การให้ความสงบนั้นเป็นฐานของการเติบโต มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบ การยืนในสนามใหม่ โดยไม่ย้อนกลับไปเป็นคนเดิม สนามใหม่ของชีวิตไม่ได้พาคุณหลุดจากสนามเก่าด้วยแรงผลัก แต่มันเปิดด้วยความสบายที่คุณไม่อยากเสียกลับไปอีกแล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญจึงไม่ใช่การรีบไปข้างหน้า แต่มันคือการไม่เผลอกลับหลังแบบไม่รู้ตัว เทคนิคที่1 สังเกตแรงที่พาคุณอยากกลับไปเป็นแบบเดิม แรงที่พาคุณย้อนกลับไม่ได้มาในชื่อว่าความผิดพลาด แต่มักมาในชื่อว่าความคุ้นเคย ความกลัวว่าจะพลาด ความรู้สึกว่าถ้ากลับไปแบบเดิม ฉันจะปลอดภัยกว่าไหม นักรบไม่ต้องต่อต้านแรงนี้ แค่เห็นมันให้ทัน วิธีการฝึก ทุกครั้งที่คุณคิดว่า หรือฉันควรกลับไปทำแบบเดิม หรือฉันควรกลับไปอยู่ในจุดที่เคยชิน หรือฉันควรรับเงื่อนไขเดิมเพื่อความมั่นคง ให้ถามตัวเองเพิ่มอีกหนึ่งประโยค ถ้าฉันกลับไปตรงนั้น ฉันจะต้องเล็กลงอีกกี่ระดับ แค่คำถามนี้จะทำให้คุณเห็นความจริง โดยไม่ต้องดราม่า ตัวอย่าง เกือบรับงานแบบเดิมที่เคยฝืน ให้คุณถามตัวเองก่อน คุณเห็นชัดว่าต้องลดคุณค่าตัวเอง ให้คุณปฏิเสธได้อย่างนิ่ง เกือบกลับไปคบความสัมพันธ์เก่า คุณเห็นว่าตัวเองนั้นจะกลับไปเป็นเวอร์ชั่นที่ต้องอดทนอีกครั้ง หยุดเองโดยไม่ต้องตัดขาดแรงๆ เทคนิคที่ 2 ตั้งจุดยืนใหม่ให้ชัด แม้ยังไม่มีภาพที่สมบูรณ์ สนามใหม่จะไม่ชัดเจนตั้งแต่วันแรก แต่นักรบต้องชัดในจุดยืน แม้ภาพยังไม่ครบ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะไปถึงไหน จะสำเร็จแบบไหน จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ แค่รู้ให้ชัดว่า ฉันจะไม่ลงทุนพลังกับสนามที่ฉันต้องหดตัวอีกแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการตั้งหลักในสนามใหม่ วิธีการฝึกให้คุณเขียนขอบเขตใหม่ 3 ข้อของชีวิตในตอนนี้ เช่น ฉันไม่ทำงานที่ต้องอธิบายคุณค่าของตัวเองซ้ำๆ ฉันไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ฉันต้องกลัวตลอดเวลา ฉันไม่แลกความสงบกับการยอมรับอีกต่อไป ไม่ต้องประกาศกับใคร แค่มันเป็นกติกาภายในของตัวคุณเอง ตัวอย่าง ยังไม่รู้เส้นทางใหม่ชัด แต่รู้ชัดว่าทางเก่ามันไม่ใช่ ให้คุณเดินต่อได้โดยไม่ต้องย้อน ยังไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรในระยะยาว แต่คุณรู้ว่ารูปแบบงานเดิมนั้นทำให้ตัวเองหายไป เลือกไม่กลับไป เทคนิคที่ 3 รักษาพลังของสนามใหม่ด้วยการไม่เร่งให้มันพิสูจน์ตัวเอง ความพลาดที่พบบ่อยที่สุดของการเข้าสู่สนามใหม่คือ พยายามเร่งให้มันดูสำเร็จเหมือนสนามเก่าให้เร็วที่สุด แต่การเร่งพิสูจน์มันคือการเอากติกาของสนามเก่ามาใช้กับสนามใหม่โดยไม่รู้ตัว นักรบต้องฝึกสิ่งตรงข้ามคือ ปล่อยให้สนามใหม่เติบโตในจังหวะของมัน โดยไม่ดึงภาพความสำเร็จเก่านั้นมาเร่งมัน วิธีการฝึกเมื่อเริ่มสนามใหม่แล้วรู้สึกว่ายังไม่ชัด ยังไม่มั่นคง ยังไม่เป็นรูปธรรม ให้คุณถามตัวเองเพียงว่า วันนี้ฉันยังยืนอยู่ในสนามที่ไม่บังคับให้ฉันเล็กลงไหม ถ้าคำตอบคือใช่ แปลว่าคุณยังยืนถูกที่แล้ว ตัวอย่าง เริ่มงานใหม่ที่ยังรายได้น้อย แต่ใจมันไม่ฝืน ไม่รีบเทียบกับอดีต สนามใหม่นั้นจะค่อยๆตั้งฐาน เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ที่ยังไม่มีคำจำกัดความที่มันใหญ่ แต่ใจของคุณนั้นนิ่ง ไม่เร่งนิยาม ความมั่นคงจะค่อยๆเกิดขึ้น สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 เห็นแรงที่พอย้อนกลับ นักรบไม่ขับไล่ความอยากกลับ แต่เห็นมันให้ทัน ก่อนมันพากลับ เทคนิคที่ 2 ตั้งจุดยืนใหม่ ก่อนภาพจะชัด ไม่ต้องเห็นปลายทางชัด แต่รู้ว่าฉันไม่กลับไปจุดเดิม เทคนิคที่ 3 ไม่เร่งพิสูจน์สนามใหม่ สนามใหม่จะพังทันที ถ้าเร่งให้สำเร็จเร็วแบบสนามเก่า จากการยืนในสนามใหม่ สู่การวางชื่อของตัวตนลงทีละชั้น เมื่อคุณยืนในสนามใหม่ได้นิ่งพอ โดยไม่ต้องเร่งพิสูจน์ โดยไม่ต้องหันกลับไปยืนในตำแหน่งเดิม บางสิ่งที่เปลี่ยนขึ้นอย่างเงียบที่สุด ไม่ใช่โลก ไม่ใช่เส้นทาง ไม่ใช่ผู้คน แต่คือ ชื่อที่คุณเคยเรียกตัวเอง คุณอาจเคยเรียกตัวเองว่า คนแบบนี้ คนสายนี้ คนที่ต้องทำแบบนี้ คนที่ควรเป็นอย่างนี้ ชื่อเหล่านั้นเคยช่วยคุณยืน เคยพาคุณเอาตัวรอด เคยทำให้คุณนั้นมีที่ยืนในโลกใบหนึ่ง แต่เมื่อสนามเปลี่ยน จุดยืนเปลี่ยน จังหวะชีวิตเปลี่ยน ชื่อเหล่านั้นบางชื่อเริ่มวางลงเอง โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจจะลบมันทิ้งด้วยซ้ำ คุณจะเริ่มรู้สึกว่า การต้องอธิบายว่าฉันเป็นใคร เริ่มไม่จำเป็น การต้องยืนยันว่าฉันอยู่ฝั่งไหน เริ่มไม่สำคัญ การต้องรักษาภาพของตัวเอง เริ่มไม่ใช่ภารกิจอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะคุณสับสน แต่เพราะคุณเริ่มไม่ต้องอาศัยชื่อเรียกเหล่านั้น เพื่อมีตัวตนอีกแล้ว และนี่คือจุดที่บางคนจะเริ่มรู้สึกแปลกกับคุณ เพราะคุณไม่ยืนอยู่ในกรอบที่เขาเคยจำ ไม่ตอบสนองด้วยบทบาทเดิม ไม่ปกป้องภาพลักษณ์แบบเก่า คุณไม่ได้ต่อต้าน คุณไม่ได้เปลี่ยนตัวเองให้เป็นอีกแบบ คุณแค่ไม่ถือชื่อเดิมไว้แน่นเหมือนเคย สนามใหม่จึงไม่ใช่แค่ที่ยืนใหม่ แต่มันกำลังพาเข้าไปสู่สิ่งที่ลึกกว่านั้น พื้นที่ที่คุณเริ่มไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่า ตัวเองควรถูกเรียกว่าอะไร แต่กลับรู้สึกว่านี่คือที่ที่ฉันอยู่ได้ โดยไม่ต้องแสดงตัวตนใดๆเลย และตรงนี้เองคือประตูในวันพรุ่งนี้ พบกันวันที่ 263 เมื่อคุณเริ่มไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเรียกว่าอะไร แต่กลับรู้สึกเป็นตัวเองที่สุด ตัวตนที่แท้ไม่ต้องมีชื่อเรียก มันอยู่ได้ด้วยความรู้สึกว่ากลับบ้านแล้ว